มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเขาแบบนี้ค่ะ
อยากก็มา เสียศพเป็นเพื่อนแม่ อาเสียศพไปแล้วแม่น้องฮ้อนน้องใครอาบน้ำเอาไหวเนาะเอออาบอาบเลยลูก นี่เพื่อนคนว่าจะซักผ้าให้ เพื่อนก็เอาห่อผ้ามาแล้วตัวเองนี่เข้าไปเล่นน้ำในถัง ใส่อันเข้าไปปุ๊บแล้วก็เทกุดออกมากุดน้ำใส่ถังให้เพื่อนมัน นี่เอาตีนไปย่ำใส่ปลั๊กไฟไฟดูด
แต่จริงๆแล้วคงอาจจะไม่ใช่เรื่องผีนะฮะคือความเชื่อชาวบ้านเราไม่ไปก้าวล่วงกันแล้วกันแต่วันนี้ความเป็นจริงก็คือน้องเหยียบปลั๊กสายไฟแล้วก็ทำให้น้องถูกไฟดูดเสียชีวิตนะฮะพักสักครู่หนึ่งครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ใส่ใจตัวเองด้วยสิ่งดีๆ
ถั่งเช่าทิเบต
ดี
โสมเกาหลี
ดี
รังนกแท้สีเหลืองทอง
ก็ดีสกอตรังนกแท้ถั่งเช่าโสมเกาหลีรวมสามคุณประโยชน์ในขวดเดียวพร้อมชิ้นโสมเกาหลีได้ครบสามแบบนี้ดื่มเลย
ครั้งแรกวิตามินในโลชั่นของนีเวีย ซี แอน อี มีวิตามินซี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผิวดูใสฉ่ำเด้งใน เจ็ด วัน Juicy Juicy การันตีด้วยยอดขายกว่า สาม ล้านชิ้น นีเวีย ซี แอน อี ลองเลย
งบไม่บานสร้างบ้านกับซีคอน ซีคอนสร้างได้อย่างที่ฝันโทรหนึ่งสามเก้าหนึ่ง
ใช้อะไรคิดทำไมถึง
แอร์กรี
เย็น
อยู่ตรงไหนก็เย็น มี HEPA filter และระบบฟอกอากาศ ช่วยจัดการแบคทีเรีย ซื้อหนึ่งได้ครบสามแอร์กรีตัวจบครบจริง
เนสกาแฟหอมอร่อย
แถมให้อภิมหาโชค
ลุ้นสามรางวัลใหญ่แก้วทองคำรถยนต์หรือบ้านและสร้อยทองทุกสัปดาห์ทองคำแท่งทุกเดือนเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรแปะลงบนซองเปล่าเนสกาแฟห้าซองส่งมาตามที่อยู่นี้ถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ดิวเบอรี่คุกกี้สอดไส้ครีมและแยมอร่อยลงตัวแจมความอร่อยไม่เหมือนใครง
านแฟร์เพื่อบ้านจัดยิ่งใหญ่ที่ศูนย์ประชุมไคส์ขอนแก่น Furniture and Electronic Fair หกถึงสิบสี่ มีนาคมนี้ที่ศูนย์แสดงสินค้านานาชาติไคส์ขอนแก่น
ร้อนนี้รหัสโออิชิทั้งแลกและลุ้นแลก อาร์ โอ วี skin ใหม่จากโออิชิเท่านั้นรวมกว่าสามล้านรางวัลรหัสเดิมยังลุ้นกองทัพรถได้อีก วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งผ่านแอปโออิชิคลับเท่านั้น
Can I get พลังแห่งมนต์เสน่ห์ พลังแห่งความหอม แป้งเย็นเภสัช กลิ่นหอมเกินห้ามใจ
กิจกรรมนอกบ้านทำให้มีโอกาสเจอเชื้อโรคได้เสมอ แม่เลยต้องปกป้องทุกคนในครอบครัวให้ดีที่สุด เจลอาบน้ำเดตตอลช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ปกป้องคนที่คุณรักได้เสมอด้วยเดตตอลออนเซ็นกลิ่นใหม่ มัทฉะ and jasmine
บิโคล่ามีจำหน่ายในกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลก อีกทั้งยังสร้างความสดชื่นให้ผู้บริโภคสดชื่นด้วยรสชาติใหม่ๆเสมอ
รสชาติอร่อยเสมอ
สดชื่น มันแบบว้าว
ว้าว ดูหนูสิ หนูโตขึ้นโตขึ้น
ลิ้นเบาๆหน่อยลูก
มีโอ Mother and Baby เพื่อแม่แมวช่วงตั้งครรภ์และให้นม และลูกแมวหลังหย่านม หลังสี่เดือนหม่ำมีโอสูตรลูกแมวนะ
ลองรสดีซุปก้อนสิคะ ถึงรสชาติน้ำซุปกระดูกหมูแท้ เน้นๆ หอมกลิ่นรากผักชี
โอ้ อร่อย
แค่ แปด บาท ลองเลย วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
งานรับสร้างบ้านโฟกัส สองพันยี่สิบเอ็ด มีแบบให้เลือกมากกว่าพันแบบ ทุกระดับราคา หนึ่ง ล้านถึง หนึ่งร้อย ล้านบาท มีบริษัทชั้นนำพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษ สิบถึงสิบสี่ มีนาคมนี้ Impact ฮหก เมืองทองธานี จัดโดยสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน
คิวมินซี เครื่องดื่มขมิ้นชันสกัด ผสมเลมอน มีเคอร์คิวมินและแอลกลูตาไทโอนจากญี่ปุ่น สดชื่น อร่อย คิวมินซี คิวสำคัญทุกวันของชม
จะทำให้ผิวของเราสบายสบายทำให้ผิวดูได้ผ่อนคลาย
ได้สัมผัสลมสบาย รู้สึกเหมือนใส่ MamyPoko Pants Premium Extra Dry เลย
เพราะมีรูเล็กๆให้ลมผ่าน ช่วยระบายความอับชื้น ระบายอากาศ สามร้อยหกสิบ องศา ซึมซับเร็ว แห้ง ไม่ต้องพักผิวก็ยังสบาย
แห้ง สบายตัวก็ยิ้มกว้างเลย
Premium Extra Dry MamyPoko
ทุกสัมผัสคือรักอ่อนโยน
Unicharm วันที่เขาตั้งคำถามว่าคนอย่างเราจะเป็นที่พึ่งให้ใครได้ แต่เราก็ยังยิ้ม ยิ้มสู้ เพราะสิ่งที่เราสูญเสียมันน้อยนิดมาก เมื่อเทียบกับสิ่งที่เราทำได้
ปล่อยลูกบ้าง เพื่อให้เขาได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ
โฟร์โมสต์โอเมก้า สามหกเก้าโก เพิ่ม ดี เอช เอ สิบสอง เท่า และวิตามิน บี สิบสอง สูง วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง โฟร์โมสต์โอเมก้า สามหกเก้าโก
จะ feel ไหนก็ได้ fun กับคุกกี้แซนด์วิชสอดไส้ครีม ฟันโอ
อยากได้สิ่งที่ดีกว่า มันต้อง plus
Carrier X Inverter Plus Plus สองสีขาวดำสุดล้ำ
Plus ดีไซน์สุดหรู Plus Gentle Touch เทคโนโลยี เย็นสบายแบบลมไม่ระคายผิว
Plus ความประหยัดขั้นสุด
Plus ระบบฟอกฝุ่น และช่วยกำจัดไวรัส
Plus Smart Remote
Plus อีกนิด
ชีวิตดีขึ้นอีกเยอะ Carrier
Carrier X Inverter Plus
Inverter Carrier.
เปลี่ยนบ้านของคุณให้กลายเป็นทุ่งซากุระและวอเตอร์ลิลลี่ เปิดรับช่วงเวลาดีๆ ด้วยกลิ่นหอมละมุน ใหม่เกลดกลิ่นซากุระและวอเตอร์ลิลลี่ เอส ซี Johnson
น้องเพล สีใหม่ด้วยอ่ะ
เบาะก็ two-tone ซอยแคบก็ไม่กลัว จอดไหนก็เจอ ซื้อยาริสหรือเอทีวันนี้ ดาวน์เริ่มต้นศูนย์บาทหรือผ่อนสบาย พร้อมขับฟรี เก้าสิบ วันถึง สี่ เมษายนนี้
กิจกรรมที่ผมรักคือความสุข Ensure ประกอบด้วยโปรตีน สาม ชนิด โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ ซึ่งวิตามิน ซี บี หก บี สิบสอง และเหล็กมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน Ensure ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง
สนับสนุนโดย Waxy Clean Solution ใช้ทำความสะอาดคราบสกปรก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพลูคาวสกัดพลัสของขาวละออ มีพลูคาวสกัด สารเบต้ากลูแคน และวิตามินซี เครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิอิเล็กทริก เย็น ฉลาด ประหยัดมากกว่า ยันฮีโคเพนบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย จากเครือโรงพยาบาลยันฮี เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
กลับมาครับผู้ชมครับเมื่อวานนี้จำได้ใช่ไหมฮะที่มีภาพของคุณครูอภิญญาท่านหนึ่งเนี่ยที่ท่านร้องเรียนมาบอกว่าเนี่ยนอนไม่ได้เลยเพราะว่ามันมีคนโรคจิตเนี่ยนะฮะแอบมาบุกที่บ้านตอนกลางคืนอ่ะเปิดวงจรปิดให้ดูอย่างรวดเร็วเลยเนี่ยนะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ปาเหมือนกับเป็นท่อนไม้เนี่ยนะฮะ
ท่อนไม้แล้วก็หน้าต่างแตก
ขึ้นมาบนห้องครับคุณผู้ชมฮะจนกระทั่งครูเองเนี่ยก็รู้สึกหวาดผวาล่าสุดหลังจากที่ออกอากาศไปนะฮะตำรวจสภ.มัญจาคีรีจับกุมตัวนายเอ็มผู้ต้องหารายนี้ได้เรียบร้อยแล้วหรือชื่อจริงคือนาย